คนคะเราจะมาเล่น zipline ครั้งแรก ติดฝนที่ท่าฝรั่งค่ะ วันนี้จะได้เที่ยวไหมเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ลุงก็อยู่ที่ท่าเรือจังหวัดนครพนมนะคะ ครั้งนี้เป็นทริปแรกนะคะ ลุงจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองท่าแขกค่ะ ที่ฝั่งสปป.ลาวนะคะ ไปกัน ร้อนมาก
เรือมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราลงเรือกัน บรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศร้อนค่ะ แต่ว่าวิวดีมากค่ะ ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีค่ะ ก็ถือว่าเร็วมากนะคะ ถ้าเรานั่งเรือข้ามไป อันนี้จะเป็นวิวของฝั่งสปป.ลาวนะคะ มีเรืออีกลำหนึ่งแล่นผ่านอยู่ตรงนั้น สวยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาสักครั้ง ส่วนอันนี้จะเป็นบรรยากาศของฝั่งประเทศไทยนะคะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นท่าเรือค่ะ ท่าเรือที่เราลงมาตรงนั้นเมื่อกี้ ฝั่งจังหวัดนครพนมค่ะ ไปช่วงเช้าหน่อยก็จะอากาศดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าแขกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กำลังนั่งรถไปที่ท่าฝรั่งค่ะ บรรยากาศข้างถนนนะคะ จะเป็นภูเขาส่วนใหญ่ สีเขียวสวยมากเลยค่ะทุกคน ระหว่างทางที่เดินทางไปท่าฝรั่งก็ประมาณ 18 กิโลค่ะ สวยจริงๆทุกคนมีภูเขาเยอะมาก
ถึงแล้วนะคะ ท่าฝรั่ง นี่เป็นทางเดินเข้าไป
เดี๋ยวจะพาลงไปเดินดูข้างล่างนะคะ ท่าฝรั่ง วังสีคาม ตอนที่มาถึงนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าฝนตกวันนี้ พอมาถึงก็ฝนตกเลย แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปนั่งอยู่ซุ้มข้างล่างนะคะ มีซุ้มว่างอยู่ตรงนั้นพอดีเลย น้ำใสนะคะ ทุกคนเห็นตัวปลาเลย มีปลาว่ายน้ำอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดตกสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก หลังจากฝนตกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรุ่งจะพาทุกคนไปเล่นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ